สวัสดีค่ะลูกค้า Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาพร้อมกับสูตรเสือตกถังนะคะ เล่มใหม่หน้าปกสีเหลืองนะคะ ลูกค้าปี 2568 นะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคมปี 68 จนถึง 16 กันยายนปี 68 ก็คืออีกครึ่งปีนะคะ แล้วก็ราคาเท่าเดิมนะคะ 100 บาท ส่วนเดี๋ยวงวดนี้คลิปนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าเดี๋ยวเราจะแถมงวด 16 กุมภาพันธ์ไปให้ เพราะว่าวันนี้แอดมิน อัดคลิปเนี่ยก็วันที่ 14 แล้วเนาะเพราะของเพิ่งมานะคะ ก็เดี๋ยวแถมไม่ให้ขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันนะคะว่าผลงานเป็นยังไงบ้าง และถ้าใครสนใจนะคะ ชอบอยากติดตามเสือตกถังนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.lotto234.net นะคะ ก็เว็บไซต์ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ขวามือข้างบนเนาะสามารถสั่งซื้อวันรุ่งขึ้นแอดมินจะส่งของให้ หรือว่า จะเข้าไปดูสถิติย้อนหลังก็ได้นะคะ ในเมนูของสถิติสูตรหวยย้อนหลังนะคะแอดมินทำให้ประมาณ 4-5 ปีแล้วเนาะอ่ะก็ลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ยังมีใน LINE นะคะ ใครถนัด LINE แอดนะคะ มี ID @lotto234 ตามที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมี Facebook Shopee Lazada นะคะ เข้าไปสั่งได้ทุกช่องทางเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมีของ TikTok นะคะ จะเริ่มทำอยู่ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสถิติของเสือตกถังเล่มเก่าเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็งวด 16 กุมภาพันธ์นะคะ โอเค อ้อบอกนิดนึงนะคะ เล่มใหม่เนี่ย นอกจากมีเลขสำเร็จให้แล้วเนี่ย ก็ยังมีเลขต่างๆให้ด้วย เช่น เลขกำลังวันนะคะ แล้วก็มีสถิติหวยอ่ะ เคล็ดลับการเลือกซื้อเลข เลือกเลขจากสถิติหวยวิเคราะห์ให้ก่อนวันหวยออกนะคะ อันนี้อาจารย์เขาก็จะสอนหมดเลยนะคะ เลขเด่นข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เลขเด่นตามวันหวยออกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเล่มเดียวคุ้มค่าจริงๆนะคะ มีหลายอย่างให้ดูเนาะ สูตรหวยเด็ดประจำวันนะคะ ตรงนี้เนี่ยแอดมินลองเทียบสถิติแล้วก็เข้าค่อนข้างดีมากนะอ่ะใครอยากตามใหม่เล่มใหม่ได้นะคะ มาดูสถิติเล่มเก่ากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันตั้งแต่งวดต้นเล่มเลยนะคะ ก็คืองวดสิงหาคมนะคะ 1 สิงหาคมปี 67 เนาะ หวยเนี่ยออก 041 นะคะ กับ 46 นะคะ ข้างล่าง ข้างบนนะคะ เข้าวิ่ง 1 หลักหน่วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็วิ่ง 0 หลักร้อยนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยมาแล้วนะคะ 1441 ข้างบน เวลาลูกค้าไปซื้อลอตเตอรี่ อย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะคะ อย่างแอดมินอย่างเงี้ยก็จะซื้อ 1441 1771 1551 อย่างนี้นะคะ ก็ลองไปซื้อตามดูได้นะคะ ก็แล้วแต่เทคนิคเนาะ ต่อกันที่งวด 16 สิงหาคมนะคะ 867 กับ 28 งวดนี้ไม่เข้านะคะ หลุดหมดเนาะ แอดมินก็ขีดค่าไว้เลย อันนี้ของเราเองนะ เราก็ทำสถิติไว้ได้นะคะ อยากจะขอสนับสนุนให้ลูกค้าซื้อของจริงนะคะ ก็อย่าไปดูจากพวกถ่ายเอกสารหรือว่าไปลงตามเว็บนะคะ เพราะว่าอาจารย์เขาก็ต้องทำพิมพ์หนังสือออกมาแบบนี้เขาก็มีต้นทุนเนาะ เราช่วยกันอุดหนุนของจริงนะคะ มางวด 1 กันยายนนะคะ หวยออก 606 กับ 94 นะคะ ก็เข้าวิ่ง 4 หลักหน่วยข้างล่างนะคะ แล้วก็เข้าวิ่ง 0 หลัก 10 ข้างบนนะคะ ส่วน 994 ข้างล่างงวดนี้มาแล้วนะคะ2ตัวเล่มนี้เนี่ยถ้าถามแอดมินเนี่ยเลขตัวรองเนี่ยจะดีกว่าเลขตัวเด่นนะบางทีเนี่ยเลขตัวรองเข้าตัวเด่นไม่เข้าก็มีเนาะแล้วก็เน้นที่2ตัวนะคะ3ตัวเนี่ยจากสถิติ 2-3 ปีที่แอดมินทำมาเนี่ยยังไม่มีที่เข้า3ตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะลูกค้าลองดูเนาะส่วนใหญ่เน้นที่2ตัวนะคะ16 กันยายน662กับ37นะคะงวดนี้เห็นไหมเลขรองเลข2มาหลักหน่วยเห็นไหม8ไม่มา9ไม่มาเห็นไหมคะเลขรองมาแต่ว่า2ตัวงวดนี้เสียดายที่ไม่มีนะคะ6226ไม่มี3773ไม่มีแอดมินขีดไปเลยนะ ของเราก็เข้าก็บอกเข้าไม่เข้าบอกไม่เข้านะคะ1ตุลาคมนะคะ665กับ59นะคะเห็นไหมเลขรองมาอีกแล้วเลข5นะคะลูกค้าเห็นไหมเลข5นะคะ2กับ1ไม่มาเนาะ2ตัวยังไม่มาข้ามไปเลยนะ16 ตุลาคมนะคะ962กับ00นะคะไม่มี6226 00ไม่มีนะคะก็ขีดไปเลยนะคะของเขาเนี่ยตอนต้นเล่มของเล่มเก่าเนี่ยก็จะแผ่วๆไปส่วนปลายเล่มเนี่ยช่วงปีใหม่ช่วงนี้ก็จะเข้าดีเดี๋ยวมาติดตามนะ1พฤศจิกายนนะคะ044กับ32งวดนี้ให้เข้าเลขรอง2นะคะหลักหน่วยข้างล่างนะอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเลขรองมาอีกแล้วเนาะเลขเด่นยังไม่มาส่วน2ตัว44ไม่มา3223ไม่มีนะคะแอดมินขีดไปก่อนนะคะส่วน16พฤศจิกายนก็เริ่มตั้งแต่งวดนี้ลองติดตามดูนะ221กับ38นะคะงวดนี้เข้าเลขเด่น2นะคะทั้งหลักร้อยและหลักสิบนะคะส่วน1เข้าหลักหน่วยนะคะนี่อันนี้ก็เข้าสวยนะส่วน2ตัวเนี่ยยังไม่มีเนอะ2112ไม่มี3883ไม่มีนะคะเนี่ยดู3ตัวเนี่ยมันเป็น221ใช่ไหม12 12เนี่ยเขาให้มา2ตัวเลยยังไงก็ลองตามดูได้อ๋อ แอดมินดูตรงนี้เลขรางวัลเลขชุดนี้ตรงนี้2 1เข้าข้างบนตรงๆนะคะงวดนี้ก็คือเข้าตัวเด่นเข้าตัวรองเข้า2ตัวบนนะคะ อ่ะประมาณนี้เนาะส่วนงวด1ธันวาคมนะคะงวดนี้หลุดนะคะ843กับ61นะคะงวดนี้ไม่มาเลยนะคะขีดค่าไปเลยเนาะ มางวด16ธันวาคมนะคะ863กับ21นะคะงวดนี้เข้า1ข้างล่างงวดนี้6กับ8ข้างบนนะคะ3ตัวเด่นมาหมด1221ข้างล่างอยู่ตรงนี้และ63ข้างบนตรงๆงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะลูกค้าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะจ๊ะ16ธันวาคมนะคะเริ่มเข้าสวยๆตั้งแต่งวดนี้นะลองตามดูนะ30ธันวาคมนะคะ209กับ51งวดนี้เข้าวิ่ง2นะคะเข้าวิ่ง2เนาะแล้วก็วิ่ง9นะคะวิ่ง9หลักหน่วยนะคะ2ตัว9009ข้างบนอยู่ตรงนี้นะคะ งวดนี้ก็เข้าไปงวดที่2นะคะ2งวดแล้วนะคะต่อกันในงวดที่3นะคะ3งวดนะคะ779กับ23นะคะเข้าวิ่ง7ข้างบนนะคะแล้วก็ เข้า 79 ข้างบนนะคะ ตรงๆนะคะ 79 ข้างบนตรงๆนะงวดนี้นะ3งวดติดแล้วนะคะอ๋อมาหลุดงวดนึงก็คือ1กุมภาพันธ์ก็คืองวดที่ผ่านมา700กับ51งวดนี้หลุดนะคะงวดนี้ไม่มานะยังไงก็อยากให้ตามต่อทีนี้เรามาดูงวด16กุมภาพันธ์นะคะที่แอดมินบอกว่าจะแจกฟรีเนาะ16กุมภาพันธ์งวดนี้เขาให้วิ่งเด่น0นะคะแล้วก็เลขรองมี6กับ7เดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยดูจากโทรศัพท์ตัวมันเล็กเนาะอาจจะมองไม่ค่อยชัดมี01 03 05 08 09นะคะ61 63 65 68 69นะคะแล้วก็มี73ขอโทษค่ะ71 73 75 78 79นะคะลองดู3บรรทัดนี้นะคะก็เราไปเน้นกันที่2ตัวเนาะส่วน3ตัวนะคะก็ลองตามดูได้นะใครที่ชอบ3ตัวนะมี601 603 605 608 609อาจารย์เขาดึงมาเด่นสุดๆก็คือ609นะคะตรงนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะมี06 07แล้วก็67นะคะลองไปตามดูงวดนี้นะเลขรอง6กับ7จะมาไหมแบบที่แอดมินบอกเนาะ16กุมภาพันธ์ของเสือตกถังนะคะลูกค้าเสือตกถังลาภทวีคูณนะไม่ใช่เสือตกถังพลังเงินดีคนละเล่มกันนะคะนี่ก็จะมีเลขเด่นข้างขึ้นข้างแรมเหมือนเดิมเนาะ โอเคก็เรียบร้อยสำหรับสถิติและงวด1 16 กุมภาพันธ์นะคะส่วนเล่มใหม่หน้าปกสีเหลืองนะลูกค้าเขาเปลี่ยนสีนะบางคนเข้าใจผิดบอกว่ามันไม่ใช่สีเขียวมันคือของปลอมไม่ใช่นะคะก็คือเขาเปลี่ยนสีทุกเล่มนะคะอันนี้เป็นหน้าปกสีเหลืองสดใสนะคะก็ลองไปตามดูได้สามารถสั่งซื้อที่ร้านได้แล้วนะคะก็ของพร้อมส่งนะคะหรือว่าสามารถสั่งซื้อได้พร้อมกับหนังสือหวยรายงวด1มีนาคมนะคะลูกค้าจะได้ประหยัดค่าส่งเนาะรีบหน่อยนะคะเพราะว่าของมีมาไม่เยอะนะคะมีมาไม่เยอะเดี๋ยวก็หมดแล้วก็หมดเลยนะสำหรับเล่มนี้นะคะโอเคอีก2วันเดี๋ยวหวยออกขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะก็ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ